สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใจละลายตัวจริงหล่อมาก แทบช็อกเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล่านาทีเจอหนุ่มหล่อหันหน้ามาคือซุปตาร์คนนี้ เป็นพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับณเดชน์ คูกิมิยะหรือแบรี่นักแสดงและนายแบบลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย มีชื่อเสียงจากผลงานแสดงทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 หวานใจของนักแสดงสาวยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน และหลาย ๆ ครั้งก็จะมีแฟนคลับบังเอิญเจอณเดชน์ตามสถานที่ต่างๆ และหากเจ้าตัวนั้นไม่ได้ไปทำงาน ก็มักจะแต่งตัวชิลๆ ใช้ชีวิตแบบชิลๆ จนลืมนึกไปว่าตัวเองเป็นพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิง อย่างล่าสุด 23 สิงหาคม 2565 Instagram Account พรพันธ์ได้โพสต์ภาพของณเดชน์ที่เคยมีแฟนคลับบังเอิญเจอ และนำมาโพสต์ลง โดยในภาพระบุข้อความว่า วันนี้ลูกค้าที่น่ารักมาทานก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าใจแทบละลาย คุณหล่อมาก #ณเดชน์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ